สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ คลิปนี้เป็น episode ของการดูเนื้อคู่ คลิปนี้เรามาพูดกันเรื่องลัคนาเนื้อคู่ มาดูเนื้อคู่ของชาวลัคนามีนขออนุญาตโทษที มีนเป็นลัคนาสุดท้ายที่เราจะพูดถึง EP เนื้อคู่กันนะครับ มีนครับเราใช้หลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์นะครับผม ตัวมีนเองเนี่ยก่อนจะไปเห็นหน้าตาเนื้อคู่นิสัยเนื้อคู่ ที่ถูกระบุไว้ตั้งแต่วันแรกที่ท่านเกิด ผมขอมาแวะที่ตัวตนของท่านก่อน มีนมีดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส พฤหัสเนี่ยเป็นลัคนาที่มีบุญเก่าติดตัวมา เพราะพฤหัสคือดาวครูดาวคุณธรรมดาวปัญญาดาวศรัทธา คนลัคนามีนเนี่ยมักจะเกิดมาพร้อมกับแสงสว่างให้กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว นิสัยส่วนตัวของมีนเป็นคนใจดีแบบไม่ต้องพยายาม นะครับผมตามพื้นดวงนะเข้าใจความรู้สึกคนเก่ง บางทีเก่งจนลืมตัวเองไปก็มีนะ มีเมตตามีศรัทธาในชีวิตชอบเกี่ยวกับเรื่องศาสนาชอบเกี่ยวกับเรื่อง การเมตตาการให้คนอื่นนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มีเหตุมีผลของมัน ไม่ชอบการแข่งขันแบบเหยียบกันแต่จะพากันโตมากกว่ามีมุมจิตวิญญาณที่สูงชอบทำอะไรลึกๆมีศีลธรรม คนลัคนา ที่ อยู่ใกล้มีนและสบายใจเนี่ย คือทุกลัคนาเลยเพราะมีนมีความเป็นครูพฤหัสคือดาวครู ข้อควรระวังของชาวมีนนะมีนะครับหนึ่งก็คือใจอ่อน เชื่อคนง่ายเพราะพฤหัสเนี่ยมองทุกคนเป็นมุมดีไปหมดเลยมองใครก็ดีคนนี้ก็ไม่โกหกสุดท้ายก็โดนหลอก มักจะให้โอกาสคนที่ผิดซ้ำๆเพราะคิดว่าเขาเปลี่ยนได้ อย่าโลกสวยเกินไปนะมีนผมบอกตรงๆนิสัยด้านความรักของชาวมีนเนี่ย คือรักแบบผูกพันทางใจไม่ใช่แค่สถานะถ้ารักแล้วเนี่ยจะซื่อสัตย์อดทนพร้อมอยู่ข้างๆกันไปตลอด ไม่ชอบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยต้องการคนที่เข้าใจความลึกของใจไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ วิเคราะห์เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีมีน มีนครับตัวตนของท่านคือดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ภพตรงกันข้ามเราเรียกว่าภพปัตตนิเอาไว้ดูคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่ศัตรูแต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องคู่รักของท่านโดยตรงเลยมาโฟกัสที่คู่รักของท่านก่อน ตามลักษณะภพปัตตนิของมีนคือกันครับ กันเนี่ยเป็นดาวเกษตรในภพเรือนของราศีกันคือดาวพุธหรือดาวสี่ บอกอย่างนี้ก่อนวิธีการดูคู่นะ ตนุลักษ์คือตัวตนของท่านภพตรงกันข้ามคือภพปัตตนิดาวไหนอยู่สถิตอยู่ภพปัตตนิอ่านดาวนั้นก่อนแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกัน เมื่อไม่มีบางท่านบางคนไม่มีดาวสถิตอยู่ จะอ่านว่าไม่มีเนื้อคู่ไม่ได้นะท่านนะต้องอ่านลึกกว่านั้นอีกคือดาวเกษตรในภพเรือนนั้นคือดาวอะไรนั่นคือดาวพุธหรือดาวสี่ เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธจะอ่านว่าคู่ของท่านเจรจาเก่ง ก็ไม่เชิงซะทีเดียวต้องอ่านลึกๆอีก เลยต้องมีนักโหราศาสตร์อย่างผมเอาไว้ นะครับผมเนื้อคู่ของชาวมีนเนี่ย นิสัยจะเป็นคนฉลาดมีเหตุผลคิดเป็นระบบพูดเก่งไม่พูดเพ้อเจ้อพูดมีสาระ เป็นคนละเอียดรอบคอบใส่ใจในรายละเอียดตัวเลขเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะเขารอบคอบมากๆดูนะ มีนเนี่ยเป็นนักกลยุทธ์คือพฤหัสคือครูคือมองภาพใหญ่มองโลกสวย เนื้อคู่ของเขาเป็นกันมีดาวพุธคือละเอียดรอบคอบถึงจะอยู่ด้วยกันได้โดยเนื้อแท้ เนื้อคู่ของคุณมักจะเป็นคนจัดระเบียบชีวิตของชาวลัคนามีนได้ดีมากๆเป็นสมองกับหัวใจสลับกันเป็นได้ดี ถ้าคู่กันด้วยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมีนเนี่ยคู่กับกันเนี่ย เหมาะสมเจอหรือยัง และเจอแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกด้วย ส่วนนิสัยของคู่ของท่านและหน้าตาท่านมาดูนะ รูปร่างเนี่ยสมส่วนไม่ใหญ่ไม่เล็ก หน้าตาดูฉลาดสะอาดสุภาพหน้าตาดูมีสติ คิด ดูมีความคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตัวตนของเขาเขามีความละเอียดรอบคอบต้องคิดต้องคำนวณอะไรในหัวตลอดเวลาเลย ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องสวยจัดหรอกแต่ต้องดูดีมีคลาสและมีปัญญานี่คือสำคัญเลยเป็น point อาชีพที่มักพบบ่อยในเนื้อคู่ของท่านมักจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการตลาดการเขียนการสอนนักวิเคราะห์นักวิจัยบัญชีวิชาการแพทย์เภสัช สังเกตไหมว่าอาชีพพวกนี้มีสุจิปุริอยู่ในตัวฟังพูดอ่านเขียนอยู่ในตัวนั่นคือเนื้อคู่ของท่านคือชาวลัคนากัน ความสัมพันธ์เมื่อคู่กันด้วยเนื้อแท้แล้วเนี่ยนะ มีนเนี่ย คู่กับกันได้มีนเนี่ยคู่กับคนเกิดวันพุธได้ นะครับผม อ่ะมาที่คำถามที่ถูกถามกันมาเยอะว่าเนื้อคู่ของมีนเนี่ยตามลักษณะที่ผมบอกข้างบน เนื้อคู่ของท่านหายากไหม ก็ยากแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยหายากมากๆนะตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพราะอะไรเพราะพฤหัสเนี่ยคือคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ พุธเนี่ยในภพปัตตนิเนี่ยต้องเป็นคนคิดและเข้าใจจริงด้วยจริงๆเพราะมีนเนี่ย ไม่ใช่จะเอาใครก็ได้มาเป็นคู่ชีวิตอ่ะเขาต้องดูลึกดูยาวดังนั้นหายากเพราะตัวท่านเองก็เลือกเยอะเหมือนกันคนลักษณะแบบนี้ก็ มีน้อยเหมือนกัน พูดกันแบบสั้นๆเลยก็คือมีนเนี่ยเกิดมาเพื่อ เป็นภาพใหญ่ กันเนี่ยเป็นตัวภาพ เขาเรียกว่าอะไรยูนิตเล็กๆเมื่ออยู่ด้วยกันจะพอดี ข้อควรระวังเมื่ออยู่คู่กันนะกันละเอียดยิบนะครับมีนเนี่ยบางทีพูดจาพูดลอยๆพูดเลื่อนลอยไม่ได้นะพวกคุณนะเพราะว่าถ้าคู่กันแล้วเนี่ยมันละเอียดยิบ ต้องหาวิธีการปรับการจูน ใดๆแล้วก็คือถ้าไม่มีตามนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะคบกันไม่ได้คบกันได้ครับ แต่ก็อาจจะต้องมีความอดทนอาจจะดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยเช่นบุญกรรมเก่าร่วมกันหรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง นะต้องดูหลายๆรูปแบบ หรือจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูดวงส่วนบุคคลดาวประจำตัวท่านเป็นยังไงภพเรือนไหนบางท่านบางคนเป็นผมเคยเจอวันก่อนผมดูให้ชาวลัคนามีน คือมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสแต่มีดาว4อยู่ในภพตนุรักษ์ด้วย ก็โอ้โหคนนี้ครบเลย คือมีทั้งความเก่ง ในภาพกลยุทธ์และมีความละเอียดรอบคอบอยู่ในตัวคนนี้เก่งครบ นะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันเลยทุกท่านทุกคน ผมเลยบอกว่าต้องดูลัคนามากกว่าดูราศีเพราะอะไรราศีเนี่ยเป็นไปได้ไม่ได้เป็นไปได้ยากมากๆคนเกิดเดือนเดียวกันนิสัยเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยแนะนำให้ดูลัคนาเป็นหลัก โอเคถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ฟังถึงตรงนี้ฟังจนจบแล้วคอมเมนต์ฟังบอกผมด้วยว่าจบหรือเปล่าชาวมีนอยู่ในช่องผมน้อยจริงหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกหน่อยสิโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ